ที่เรามาคุยกับธันเองจริงๆแล้วเนี่ยนอกจากจะเป็นเจ้าของธุรกิจแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเขยในวงการบันเทิงด้วย
โอ้โฮ ครับ
<laughs> เพราะว่าภรรยาเองก็คือคุณโน้ต
ครับ ครับผม
ซึ่งเป็นนักร้องเก่านะฮะนักร้องเก่าโน้ตตูน
ครับ ครับ โน้ตตูน
เออแล้วก็ยังเป็นพิธีกรดำเนินรายการชูรักชูรสอีก
ครับผม
นะครับซึ่งพวกเราก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี
ตั้งแต่ยังเป็นเทป cassette อยู่เลยครับผม
โอ้โห
ครับ
ถ้าพูดไปขนาดนั้นก็รู้สิว่าอายุเท่าไหร่
<laughs> ครับลูกสองแล้ว
<laughs> ไปรู้จักกันได้ยังไงอ่ะ
คือรู้จัก คือผมเนี่ยเมื่อก่อนทำกิจกรรมที่มหาลัย
ครับ อืม
ประกวดร้องเพลง อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แล้วก็ได้มีโอกาสได้รู้จักเขาว่า เอ๊ะ การทำเทป demo เขาพอดีจะออกเทปพอดี
อืม
มันทำกันยังไง เรามีความสนใจว่า
ครับ
อยากจะออกเทป
อืม
ตามประสาวัยรุ่นสมัยนั้น
อืมอืมเจอกันครั้งแรกเป็นยังไงจำได้ไหม
เจอครั้งแรกก็ อืม ก็ เอ๊ะ คนนี้ก็โอเคนะ
<laughs> เอา
<chuckles> ก็
ตกลงคุณจะไปคุยเรื่องเทปหรือคุณจะไปคุยเรื่อง
โอเค ครั้งแรกก็ตั้งใจคุยเรื่องเทปครับ
เออ
แต่พอเจอปุ๊บ อืม คนนี้ดีแบบ คือเรามองแล้วเราแบบ คนนี้ทำไมเรียบร้อย เป็นผู้หญิงแบบ
เออเออ
ช่วยเหลือคนทั้งที่เราเพิ่งรู้จักกัน
เออเออ
เป็นผู้หญิงที่แบบ
เทปเทิบช่างมันนะ
เรียบร้อย ก็เลยเรื่องเทปไม่คุยจีบ
<laughs> จีบเลย
จีบจีบเลยฮะ
เออ
ก็นัดเจอเรื่อยๆเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
อืมอืม เออฮะแล้วเขาใจอ่อนไหม
ครับ ก็จีบเป็นปีอยู่เหมือนกัน
เป็นปี
เป็นเป็นปีๆเลย
แล้วเห็นบอกว่ากว่าจะได้พัฒนาเป็นคู่รักกันเป็นสามีภรรยา
ครับ ครับ
ได้เข้าพิธีวิวาห์กันนี้
ครับผม
ใช้เวลาพอสมควร
คบมาสิบปีพอดี
สิบปี
สิบปีครับ
คือคือประทับใจอะไรใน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 ตัวของโน้ต
คือเขาเป็นผู้หญิงที่ ผม ผมชอบบอกเขาเสมอเลยว่าเขาเป็นคนดี
อืม อืมอืม
คำว่าคนดีเนี่ย มันพูดลำบากว่า
มันมีหลายคำนิยามนะ
คือไม่ใช่ว่า มีหลายคำนิยามคือ
อืม
ความดีของเขาเนี่ย คือไม่ใช่แค่เรียบร้อย หรือว่าการศึกษาดี
ครับ
หรือว่า
อืมอืม
หน้าตาดี
อืม
คือนิสัยที่เราได้สัมผัสเขา
อืม
คนคนนี้น่าจะเป็นแม่ของลูก
คิดอย่างนั้นเลยเหรอ
คิดอย่างนั้นเลย คือคิดว่าคนนี้ต้องแต่งงานด้วยเลย วันแรกที่ว่าจะตั้งใจจะจีบเขา
แสดงว่าคุณไม่เคยเฉยไฉไปทางอื่นเลยนะ
ไม่เคยครับ
พอตั้งแต่เริ่มเจอปังปิ้งปุ๊บ
วิ่งปุ๊บก็
direction ชัดเจนเลย
ติดตามผลงานสิบปีจนแต่งงาน <chuckles> ครับ
โอ้โห เยี่ยมมากเยี่ยมมากอ่า
ไม่ไม่มีวอกแวกเลย คนนี้แหละต้องเป็นแม่ของลูก คิด
นี่คือคำพูดที่คิดตั้งแต่เริ่มต้นเลยเหรอ
คิดตั้งแต่คิดตั้งแต่เริ่มว่าจะจีบเขา
เฮ้ยถ้าเป็นนักลงทุนคุณนี่แบบว่าแม่นมากเลยนะเนี่ย
จริงๆนะครับตั้งปฏิญาณไว้เลยฮะ คือเราก็โฟกัสเลยทีเดียว
เออเขาก็ทราบ
เขาก็ทราบเพราะบอกเขาตลอด
อืม
ไม่เลิกนะ เรามีอะไรทะเลาะกันเคลียร์กัน
อ่า อ่าฮะ เออ
ไม่เก็บค้างคา
ยอมรับการขัดแย้งได้
ครับ
ทะเลาะกันได้
ทะเลาะได้ แต่ต้องเคลียร์ให้ ให้จบ
แต่ฉันกับเธอไม่ยอมเลิกกัน
ไม่เลิกกัน เพราะเราจะสร้างครอบครัวกัน
อ๋อคือวาง
คุยกันมาอย่างนั้นเลยวางไว้เลยครับ
วางไว้เลยว่าเราจะสร้างครอบครัวกัน
ครับ
สิ่งที่ประทับใจในตัวทันนะคะ จริงๆโน้ตกับทันตอนนี้รู้จักกันมาก็ประมาณ สิบห้า ปีแล้วอะค่ะ สิ่งหนึ่งที่ชอบมากๆก็คือทันจะเป็นคนที่แบบสม่ำเสมอไม่เปลี่ยนจะเหมือนเดิม แล้วก็ยิ่งพอมีลูกอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเหมือนทุ่มเทให้ลูก แล้วก็เป็นพ่อที่ได้ลงมาดูลูกเองเต็มตัวด้วยอะค่ะ
เอาเอาหลักการบริหารจัดการในธุรกิจมาจัดการในครอบครัวไหม
ก็คือ หลักๆก็คือการเข้าถึงซึ่งกันและกันอย่างที่ที่ที่บอกไว้คือ
อืม
เราเข้าถึงเขาเอาใจเขามาใส่ใจเรา
ครับก็เหมือนกับตอนที่ทำที่ร้าน
เหมือนตอนทำที่ร้าน
เข้าถึงลูกน้องเข้าถึงลูกค้า
ครับ ครับ
เราก็จะได้ใจเขา
ครับ
อ๋อ
คือผมเป็นคนทำอะไรที่แบบว่าถ้าโฟกัสอะไรแล้วก็จะมุ่งไป ทางเดียว
อ่าฮะ
มันอาจจะล้มเหลวก็ได้หรือสำเร็จก็ได้แต่เราเต็มที่ไปก่อนเลย
ครับ อืม